สวัสดีครับก็กลับมาพบกับ NPFC Radio ครับผมนักการเหมือนเดิมก็มาอัปเดตข่าวสั้นๆนะครับช่วงต่อไปก็อาจจะเป็นอัปเดตคลิปสั้นๆหน่อยก็ฝากติดตามด้วยนะครับทั้ง TikTok ทั้ง Twitter IG Facebook ก็ยอด กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากด้วยนะฮะก็มาอัปเดตข่าวกันนะสำหรับ ล่าสุดนะครับสดๆร้อนๆที่ หนองบัวพิชยะเรานะทำการปิดดีลต่างชาติคนที่3เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็หลังจากที่ได้ข่าวว่าปิดดีลทางจอร์จฟิลิเป้นะครับเซนเตอร์แบ็ก วัย33ปี นะเข้ามาแล้วก็กำลังเดินทางมานะครับน่าจะเป็นเดือนกรกฎาคมส่วนรายที่2ที่เข้ามาจะเป็นโควต้าเอเชียนะครับอิสลามบาทานเล่น ปีกขวาบนนะถนัดซ้ายนะครับปีกขวาบนตัวบนนั่งปีกซ้ายปีกขวาได้หมด ส่วนล่าสุดเมื่อวานนี้นะครับก็มีข่าวจาก ที่ได้รับข่าวสารมาก็คือ ทาง เป็นดาวซัลโวจากเอกวาดอร์นะครับ อดีตทีมชาติเอกวาดอร์นะชุด U20 แล้วก็ทีมชาติชุดใหญ่แต่ว่า เมื่อหลายปีที่แล้วนะครับประมาณ1 13 14เนี่ย ยังเคยติดทีมชาติเอกวาดอร์ชุดใหญ่ด้วยนะฮะมีนามว่ามาลอนเอเชซุสนะครับเดี๋ยวผมเรียกสั้นๆว่ามาลอนเคซุสนะ เรียบร้อยปิดดีลไปจากอาจามบารีนะครับทีมลีกรองของซาอุดิอาระเบียซึ่งโปรไฟล์คนเนี้ยไม่ธรรมดานะครับ หลายๆคนคงเห็นฟอร์มแล้วก็ ดังเร็วนะดังเร็วตั้งแต่อายุประมาณ20ปีก็เริ่มติดทีมชาติ U20 ของเอกวาดอร์ที่บอกแล้วก็ โชว์ฟอร์มได้สุดยอดนะครับก็มีเล่นในลีกสูงสุดนะส่วนใหญ่เล่นลีกสูงสุด นะประมาณ20ปีเล่นลีกเอกวาดอร์ แล้วก็พีคๆเนี่ยเล่นลีกเม็กซิโก นะครับไปเล่นลีกสูงสุดเม็กซิโก ระหกระเหินเล่นลีกทางลีก เปรูพวกเนี้ยนะครับ สุดท้ายล่าสุดเนี่ยมาเล่นกับ ลีกซาอุดิอาระเบีย ลีกรองแล้วก็โชว์ฟอร์มได้ดีเหมือนกันแล้วนอกจากนี้ก็เคยเล่นกับบูชอนนะของเคลีก2ก็โชว์ฟอร์มได้ดีก็ยิงผลิตสกอร์ได้พอสมควรนะครับแต่ว่าไม่ถึงกับเปรี้ยงป้างมากแต่ละทีมที่เขาไปอยู่ก็เฉลี่ยก็ประมาณ ลงประมาณ20เกมเฉลี่ยก็ยิงประมาณ10ลูกประมาณนี้นะครับจะค่าเฉลี่ยนี่ จะไม่เยอะมากมาย แต่ว่าดูจากฟอร์มการเล่นแล้วก็ลักษณะส่งบอลการเล่นสไตล์การเล่น เล่นร่วมกับเพื่อนได้ดีนะก็สไตล์บิวโรชิมาเลยยุครุ่งๆนะสไตล์บอลการเบียดบังบอลการ turn บอลการเล่นร่วมกับเพื่อนการจบสกอร์ความแข็งแกร่ง นะความเร็ว นะคล้ายๆกับบิวตอนที่รุ่งๆหน่อย นะครับแล้วก็ ผลิตสกอร์ได้จะไม่เยอะมากไม่เปรี้ยงป้างมากก็จะเข้ามาร่วมเล่นกับบาลอสไตเดลี่นะครับ มีมาลอนมีบาลอสแล้วก็ทางอิสลามบาทานนะหน้าตัวบนเรา ในปีนี้นะครับในปีนี้จะเป็น3คนนี้เป็นตัวหลักนะครับส่วนตัวรองตัวสอดแทรกก็คือชาตรีรัตนวงศ์เป็นตัวเป้าที่เพิ่งเซ็นเข้ามาจากสมุทรปราการนะครับแล้วก็มีธีรพันธ์ผาสุขขันธ์เจ้าคิลเลอร์โบ๊ทที่ปีนี้ ก็เป็นปีที่2แล้วนะครับหลังจากปีแรกก็ เป็นตัวสำรองส่วนใหญ่แต่ว่าทำผลงานได้ดีนะครับมี3ลูก นะครับยิง3ประตูมันได้เหมือนกันนะแล้วก็ ประมาณนี้นะ ส่วนค่าจ้างนะครับมาลอนเคซุสนี่ก็เท่าที่สืบทราบมาประมาณ 600,000 บาทต่อเดือนนะครับประมาณ 600,000 บาทต่อเดือนค่าเซ็นน่าจะเยอะพอสมควรอยู่เพราะว่า ดูโปรไฟล์ดูดีกรีแล้วน่าจะมีต่ำๆก็7หลักนะครับอาจจะเป็น 1-2 ล้านประมาณนี้ นะฮะ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปสั้นๆอัปเดตข่าวนิดหน่อยฝากสปอนเซอร์ของเราด้วยนะครับ ใต้โพสต์นี้แล้วก็ ฝากติดตาม TikTok ฝากติดตาม Twitter IG นะ YouTube ด้วยปีนี้เดี๋ยวเราจะเข้าสู่ โซเชียลเข้าสู่ media sport media ของ NPFC ของหนองบัวพิชยะเราแบบเต็มตัวนะครับ ฝาก ติดตามด้วยแล้วก็วันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับสั้นๆนะครับวันนี้สวัสดีครับ